ในขณะที่เรารอเกมอื่นนะฮะอัปเดตนะคุณผู้ชมเรามาอัปเดตเกมนี้นะฮะ One Piece Bounty Run นะว่ามันไปถึงไหนแล้วนะฮะไม่ได้เล่นแรมปีแล้วมั้งเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยนะฮะคุณผู้ชม โอเคยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่ Aun eat และวันนี้เราอยู่กันใน One Piece Bounty Rush นั่นเองคุณผู้ชมนะเราจะมาดูกันนะว่าแม่งมีอัปเดตอะไรบ้างนะอยากรู้เหมือนกันคุณผู้ชมไม่ได้เข้านานมากนะฮะ สิ่งแรกนะคุณผู้ชมที่รู้ว่าไม่เหมือนเดิมเลยนะฮะนั่นก็คือ อีอันแรงตกนะฮะ <laughs> จากระดับ S สู่ระดับ A อย่างถาวรและเต็มตัวนะฮะคุณผู้ชม โอ้ my god นี่ไม่ได้เล่นนานขนาดมันลงมาแรง A นะคุณผู้ชมจริงๆนี่คือความจริงก่อนนั้นเนี่ยอันก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นอะไรบ้างเพราะอันก็เข้ามาเล่นแล้วนะฮะแต่เผื่อคุณผู้ชมไม่รู้นะว่าอีนี้ตกมาแรง A แล้วนะฮะคุณผู้ชมความจริงแล้วมันมี challenge ใหม่อ่ะซึ่งก็จะหมดเขตแล้วนะฮะอีก21ชั่วโมงเองนะ <laughs> อันก็ไม่เข้าใจว่าอันจะมาอัดทำไมตอนนี้รออีกสักแป๊บหนึ่งก็ได้เล่นใหม่แล้วนะฮะนั่นก็คือ Challenge Battle นั่นเองอันนี้เป็นรุ่นทดลองนะฮะดวลจริงจังแบบ2ต่อ2นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมโดยที่ challenge นี้นะฮะเขาจะให้เราเลือกนะฮะตัวละครมาทั้งหมด4ตัวนะฮะตรงนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็สร้างทีมนะคุณผู้ชมความจริงเราจะสร้างทีมหรือว่าเราจะไปอยู่ในทีมอื่นก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะได้เหมือนกันเราสามารถเลือกคู่หูเราได้1คนนะซึ่งตอนนี้ ไม่มีใครเข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นเริ่มเอ้ย พูดปุ๊บเข้ามาปั๊บเลยคุณผู้ชม เราก็ออกไปแล้วด้วยช่างแม่งเลยแล้วกัน มาแล้วคุณผู้ชมมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะอันนี้จะเป็นเฉพาะด่านนี้นะคุณผู้ชมนี่นะซึ่งจริงๆเราก็เลือกได้แหละแต่ขอเอาโดฟามิงโกไม่ใช่โดฟามิงโกมอร์โกนะฮะลงก่อนนะคุณผู้ชมไม่เมื่อไหร่จะจำชื่อมันได้ว่าไอตัวเนี้ยคุณผู้ชมมาแล้วนะคุณผู้ชมนี่นะฮะก็คือจะเป็นการสู้แบบ2ต่อ2นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฝั่งเรามี2ฝั่งศัตรูมี2นะฮะเงื่อนไขในการชนะนั่นก็คือยึดธงให้ได้คะแนนมากที่สุดนะฮะถ้าฝั่งเรามากกว่าฝั่งเราก็ชนะนั่นเองนะฮะแต่ทางกลับกันคุณผู้ชมถ้าฝั่งศัตรูมากกว่าฝั่งศัตรูก็ชนะนะฮะคุณผู้ชม อุ้ยติดมือได้อย่างไรแป๊บนึงใจเย็นๆอุ้ยตัวเราถึกเหมือนกันนะเนี่ยฝั่งศัตรูน่าจะอ่อนมากคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราไปดึงธงเลยแล้วกันนะฮะหวังว่าเราจะชนะแบบ น่ารักน่ารักนะคุณผู้ชม น่ารักน่ารักนี่คืออะไรวะซึ่งอาจจะบอกคุณผู้ชมแต่ละทีมนะฮะตายได้มากสุดแค่8ครั้งนะฮะ8ตัวละครเท่านั้นคุณผู้ชมตีไปตีไปคุณผู้ชมต้องได้ต้องชนะเราต้องอู้ตีมาไม่เข้าเลยคุณผู้ชมเฮ้ยแป๊บนึงไอ้นี่โอ้โห เก่งอ่ะเพื่อนเราคู่หูเราโคตรเก่งเลยคุณผู้ชมนี่เราเนี่ยโจมตีไม่เข้าเลยเมื่อกี้นะฮะนั่นเองนี่เห็นไหมคุณผู้ชมเราก็ชนะอันนี้คือเงื่อนไขง่ายๆนะว่าเราจะแพ้หรือชนะนะคุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่า challenge นี้เป็น challenge ที่ทางตัวเกมอ่ะกำลังทดลองอยู่นะฮะซึ่งในอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนต่างๆนะคุณผู้ชมให้มันดีขึ้นหรือว่าเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะแต่เอาจริงๆนะคุณผู้ชม เล่น2คนอย่างเงี้ยก็ดีนะสำหรับโทรศัพท์เครื่องเก่าอย่างอันแล้วอะถ้าเล่นหลายๆคนแล้วมันจะแหลกนะแต่พอเล่นอย่างงี้ปุ๊บมันก็ไม่ค่อยแหลกนะแต่มันก็จะดูโล่งๆนะคุณผู้ชมโล่งแบบโล่งจัดนะฮะมากันอีกรอบนึงดีกว่าคุณผู้ชมครั้งนี้อาจจะลองไปหาทีมที่อาจจะไปอยู่ด้วยนะทีมไหนดีเอาโมอาแล้วกันนะฮะชื่อเซนชินะฮะอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ยเริ่มเกมแล้วก็ไม่บอกอ่ะเข้าอันนี้เลยก็ได้มาเพื่อนเราต้องอยู่ด้วยกันเขาเริ่มไปแล้วอะคืออะไรวะเฮ้ยเธออ่ะตัวนี้แล้วกันอย่าเพิ่งเริ่มนะกำลังเข้า คุณผู้ชมฮะ ง่ายสุดคือการสร้างทีมนะฮะแล้วก็เข้าเองทำเองทุกอย่างไม่ต้องพึ่งคนอื่นนะคุณผู้ชม กดไปเลยแล้วก็สร้างทีมเริ่มนะฮะไปแล้วนะปิ้ว <laughs> คุณผู้ชมอันต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนอ่ะบอกว่าพี่อ่านชอบตัวสโมเกอร์ตัวนี้มากเลยใช่ไหมทำไมพี่ถึงเล่นมันบ่อยจังคือมีทุกคลิปเลยตัวนี้นะฮะพี่บอกก่อนเลยนะฮะว่าใช่ฮะพี่ชอบตัวมันนะคุณผู้ชมพี่ปลื้มมันปริ้มปริมแต่เราขอเอาเมาโก้ลงแล้วกันนะฮะเผื่อเพื่อนเราต้องการฮิวนะเราจะได้ส่งเสริมเพื่อนได้นะคุณผู้ชม อร่อยจังเลยอะกินข้าวไปด้วย cast เกมไปด้วยแม่งเอ้ย อ้วนแน่ๆเลยกู และนี่ก็คือทีมของศัตรูนั่นเองนะมาคุณผู้ชมทีมของศัตรูคือนักดาบอะเฮ้ยนี่นายคุณผู้ชมทีมนักดาบปะทะทีมโซออนสายโซออนนะฮะของพวกเรามารับสิเราต้อง อุ้ย เฮ้ยแต่มันตีไม่แรงมันตีไม่แรงเท่าไหร่เฮ้ยต้องยึดธงให้ได้คุณผู้ชม เอาใหม่สิใครบอกว่าตีไม่แรงนะรับรุจิไปช่วยฮิวพอดีเลยมันมาพอดีเลยอีก10 กว่าวิคุณผู้ชมอย่ามายุ่งกับฉันดิโอเด้งอยู่ตรงนู้นไปดีแล้วทันไหมเนี่ยคุณผู้ชมไม่น่าทันนะเอ้ยทันไหมเนี่ย รับรุจิ ขอบคุณรับรุจิมากนะที่ยังทันอยู่นะฮะเราก็ฆ่าโอเด้งไม่ได้สักทีแม่งเอ้ย โอเด้งโอ้ย ตายออกเกือบตายยังไม่ตายนะ โดนเรียบร้อยคุณผู้ชมได้แน่นอนได้ธงนี้แน่ๆนะฮะเพื่อนเกิดเร็วมันมาแล้วราชาเลลี่ก็แค่ราชาลิลี่แหละวะเอาแล้วนะฮะเพื่อนเราเล่นสาย runner เหมือนกันนี่หว่าเฮ้ย เรียบร้อยคุณผู้ชมคะแนนเรายังน้อยกว่าฝั่งศัตรูอะเลลี่โดนเรียบร้อยเพื่อน ฆ่าตัวนั้นให้ได้ฆ่ารับรุจิให้ได้ ฆ่าได้ไหมวะฆ่าได้แหละได้ใช่ไหมเราจะได้แบบไม่ต้องไปเลยเพราะว่าเราจะต้องสู้กับตัวนี้แป๊บนึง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  เดี๋ยวก่อนเถอะเองเนี่ยก็แค่สายเขียวเรามันสายสีแดง ไม่ตายด้วย เพื่อนเกิดแล้วอ่ะเพื่อนไปเพื่อนดึงธงเพื่อนดึงธงไม่ใช่มึงไม่ใช่แค่แป๊บหนึ่ง มันไม่ตายด้วยคุณผู้ชมแม่งถึกมากไอ้ตัวนี้ โดน คุณผู้ชมเพื่อนดึงธงเก่งมากเพื่อน แล้วก็มาช่วยกูด้วย <laughs> เพื่อนตายบ่อยมากแต่เพื่อนรู้ตัวไหมเดี๋ยวก่อนเถอะนะฮะไปแล้วเพื่อนใช้ตัวของเราเหรอเมื่อกี้ใช่ไหม ไอเพื่อนบ้าเดี๋ยวก่อนเถอะมานี่ ไม่ตายด้วย คุณผู้ชมโคตรเวอร์วังไปแล้ว คุณผู้ชม เราจะแพ้เราแพ้แน่ๆเลยอ่ะเพื่อนไปดึงธงได้ไหมไม่ทันโอ้ยคุณผู้ชมเราแพ้คะแนนไปอีกไม่ถึงพันอ่ะไม่เป็นไรเพื่อนอย่างน้อยนะฮะเราก็ สู้ได้แหละเพื่อนอ่ะมันมีการใช้ตัวละครของเราด้วยนะแม่งเอ๋ยแอบใช้ลูฟี่ของฉันใช่ไหมหน่อยแน่โกรธนะโกรธ ว่าไปนั่นแหละไม่ได้โกรธหรอกคุณผู้ชม โอเคนะคุณผู้ชมเห็นตัวเลขตรงนี้ไหมฮะเห็นตัวเลข39นั่นไหมฮะอีกนิดเดียวนะฮะอันก็จะขึ้น rank S แล้วนะฮะไม่ใช่ S สิแค่ A บวกแม่งเอ๋ยไอ้บ้าช่างมันเถอะเริ่มเลยแล้วกันมาแล้วคุณผู้ชมเป็น Thriller Bark ไม่ใช่ Thriller Bark ถูกละ Thriller Bark นะฮะ <laughs> แม่งเอ๋ยสับสนกับชีวิตมากช่วงนี้และนี่ก็คือโฉมหน้าของทีมของอันนะฮะโอ้แต่ละคนเลเวล100กันเลยนี่ว่าฝั่งศัตรูอันเกลียดอีนี่มากคุณผู้ชมอีผมฟ้า <laughs> มันชื่ออะไรนะอันจำชื่อมันไม่ได้แล้วคุณผู้ชมวางแผนกันนะฮะเดี๋ยวเรานะจะออกซ้ายนะฮะเราเป็นทีมสีฟ้าใช่ไหมเราจะออกซ้ายนะฮะนี่แล้วเราก็จะไปถล่มทีมสีส้มนะฮะอย่างอ้อมอ้อมจริงเปล่าวะไม่รู้นะฮะเฮ้ยเขาขึ้นไปอ่ะเขาไม่สนใจเราอ่ะคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะดีแล้วเราจะได้ดึงธงได้ไม่ใช่หรอเรียบร้อยคุณผู้ชมนั่นมันลงมาแล้วนะฮะตัวหนึ่งใครเอ่ยดูดมาแม่งเลยตีไม่ค่อยเข้าด้วยคุณผู้ชม มันเลเวลเท่าไหร่กันนะไอตัวนี้เอ้ยโอ้โหคุณผู้ชมตายเหี่ยวมันตีแรงมากเอาจริงตายเหี่ยวตัวนี้ไม่ควรเป็นแทงนะแม่งควรเป็น damage อะสายสร้าง damage คุณผู้ชมตีไปเรียบร้อยคุณผู้ชมฆ่าได้ตัวหนึ่งแล้วนะมาใครเกิดมาอีกไม่มีใครเกิดเลยนี่ว่ามีตายแค่ตัวเดียวมาลูฟี่มาตรงอุ๊ย ไม่เงยไม่เงยไม่เงยลูฟี่ <coughs> ตายเนี่ยเงี้ยตายจริงด้วยได้เพื่อนเราต้องชนะตัวต่อไปคือมัลเกอร์เราก็จะไปทิศทางเดิมนะฮะทิศทางตรงนี้เก็บก้อนเนื้อไว้นะฮะไม่ให้พวกมันได้อุ้ยไม่ให้พวกมันได้อุ้ยไม่ให้พวกมันได้อุ้ย อารมณ์แบบ ฟาดหน้าแบบจะไม่ทันได้รู้ตั้งตัวอะไรเลยแป๊บนึงแป๊บนึงทำไม skill มันนานจังวะคุณผู้ชม skill โคตรนานแป๊บนึงแป๊บนึงมันต่อย โดนไปอีกไม่ตายด้วยตีไม่เข้าวะคุณผู้ชมต้องเข้าดิอุ้ย กระเด็นเฉยมันเหลืออีกจึงนึงเลือดมันเหลืออีกจึงนึงมันสร้างอันนี้อีกแล้วคุณผู้ชมตายไหมไม่ตายไม่ตายมันไม่ตายโดนนะต้องโดนนะแป๊บนึงแป๊บนึง ตายตายกูตายกระโดดทีเดียวมัน กูตายเฉยก็นึกว่ามันไม่เก่งอะตัวใหม่อะคุณผู้ชมหน่อยแน่เจ้าคิดมาแล้วเพื่อน นั่นไหนโดนท่าเดิมเลยแม่งเลยอันทำไมมึงไม่จำฮะดูดมาตรงนี้ เรียบร้อยคุณผู้ชมได้ตัวหนึ่งแล้วนะฮะไม่เสร็จเหล็กก็ยังปิวอยู่นะยังปิวปิวเนี่ยตอนเนี้ยหรือว่ามันค้างมันบั๊กหรือว่าไง อ่ะกูแพ้นะฮะ <laughs> อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมสงสัยมือตกไม่ได้เล่นบ่อยโอเคนะฮะถึงแม้ว่าเราจะแพ้แต่เราก็ไม่ได้แย่นะฮะเราก็เป็นอันดับหนึ่งของทีมเหมือนกันนะคุณผู้ชมโอเคนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็1 Subscribe นะฮะสำหรับใครนะที่คิดว่าอันทิ้งเกมนี้นะฮะก็บอกก่อนเลยว่าไม่ได้ทิ้งนะฮะไม่ได้ทิ้งจริงๆเพียงแค่ว่าไม่ได้เล่นบ่อยเท่าเมื่อก่อนแล้วเท่านั้นเองนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย